สวัสดีครับ วันนี้นำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง มา <coughs> นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นพืช ที่เห็นมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ ลองตามไปดูครับว่าจะเป็นสมุนไพรอะไร ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นสมุนไพรเดิมๆนะครับ เอามาเล่าใหม่นะครับ ครับสมุนไพรชนิดนี้ เป็นมีชื่อ ตาม ภาษากลางทั่วไปก็เรียกว่าต้น หญ้าพันงูขาวนะครับ ต้นหญ้าพันงูขาว ชนิดใบมนนะครับ ชนิดใบมน ต้นหญ้าพันงูขาวนี้จะมีอยู่ 3-4 ชนิดนะครับ ชนิดใบมน1ชนิด แล้วก็ชนิดใบแหลม1ชนิด นะครับ เป็นหญ้าพันงูขาวนะครับ แล้วก็มีหญ้าพันงูเขียวอีก1ชนิด หญ้าพันงูแดงอีก1ชนิดนะครับ แต่หญ้าพันงูขาวนี้ชนิดใบแหลมกับใบมนนี้เป็น พืชที่ มีอยู่ทั่วไปนะครับ เห็นง่ายนะครับ หาง่าย แต่หญ้าพันงูแดงหญ้าพันงูเขียวนี้หายาก นะครับ ไม่ค่อยเห็น ก็จะมีสรรพคุณเหมือนกันนะครับ มีสรรพคุณเหมือนกัน สำหรับ หญ้าพันงูขาวนะครับ หญ้าพันงูแดงหญ้าพันงูเขียวมีสรรพคุณเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านเป็นภาษาพื้นบ้าน เขาจะเรียกว่าหญ้าควายงู หญ้าควายงูนี่มีสรรพคุณ ทางด้าน ลดเบาหวานลดความดัน ลดการอักเสบ ลด เบาหวานลดการอักเสบ ลด ความดันโลหิตสูงนะครับ หญ้าพันงูขาวนะครับ หญ้าพันงูขาวหรือหญ้าควายงูนะครับ หญ้าควายงูเป็นภาษาพื้นบ้านนะครับ สรรพคุณของหญ้าพันงูขาวหรือหญ้าควายงูนะครับ แก้โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง แก้อาการอักเสบของร่างกาย นะครับ แก้โรคหัวใจบ่ปกติ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเด้อแก้ฟอกปอด ฟอกปอด แก้ โรคไข้32จำพวก แก้ไขมาลาเรีย นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะ เน้น โรคเบาหวานนะครับ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ลดการอักเสบของ กล้ามเนื้อของร่างกาย นะ แก้โรคไตเสื่อมกับทุกระยะ ครับแก้โรคไตเสื่อมทุกระยะ ขับปัสสาวะ ขับนิ่ว ที่มีอยู่ในร่างกาย นะครับ ขับปัสสาวะ ขับนิ่วที่มีอยู่ในร่างกายนะครับ ช่วย เฮ็ดให้ อาการของผู้ที่มีโรคไตเสื่อม ดีขึ้นครับ ดีขึ้น หญ้าควายงูมีสรรพคุณ ทางด้านยานะครับ แก้โรคไตเสื่อมขับปัสสาวะขับนิ่ว แก้โรคเบาหวานแก้โรคโลหิตความดันโลหิตสูง แก้การอักเสบของร่างกาย ที่มีอยู่ทั่วไปในร่างกายของมนุษย์เรานะครับ สำหรับหญ้าควายงูนะครับ สรรพคุณ ครับ หญ้าควายงูสรรพคุณทั่วๆไปก็ ดังที่บอกมา ครับ แต่ เน้น เกี่ยวกับ คนที่เป็น โรคเบาหวาน คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคปอด โรคข้อ โรคไทรอยด์ โรคไตเสื่อมกับ สรรพคุณของหญ้าพันงูขาวหรือหญ้าควายงู นี่ครับสำหรับสรรพคุณที่ พูดมากก็ เน้นๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ หญ้าควายงูหรือหญ้าพันงูขาวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ